เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมคณะกรรมการตรวจรับพัสดุสำหรับงานจ้างเหมาและประชุมการรับนโยบายจากผู้ว่าราชการจังหวัดตากค่ะ
ณ ห้องประชุม เอ อี ซี ชั้นสอง อาคารหลังเก่า สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้ นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานในการประชุม คณะกรรมการตรวจรับพัสดุสำหรับงานจ้างเหมา และประชุมการรับนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดตาก โดยมีนายพงษ์พัฒน์พยอมยนต์ หัวหน้าสำนักปลัดรักษาราชการแทน รองปลัดเทศบาลนครแม่สอด นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่กองช่างและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง โดยมีระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ เรื่องรับรองรายงานการประชุมครั้งที่ผ่านมา รับรองรายงานการประชุมคณะกรรมการตรวจรับพัสดุสำหรับงานจ้างเหมาเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เรื่องเพื่อพิจารณาถึงการนัดตรวจสัญญาจ้างบริหารจัดการ และกำจัดขยะมูลฝอยของเทศบาลนครแม่สอดเลขที่ เจ็ดสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม งวดที่ หกสิบห้า ในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การนัดตรวจสัญญาจ้างเหมาเอกชนดำเนินการเก็บรวบรวมและขนส่งดำเนินการเก็บรวบรวมและขนส่งขยะมูลฝอยเทศบาลนครแม่สอด สัญญาจ้างเลขที่ เก้าสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ลงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า งวดที่สอง และนัดตรวจสัญญาจ้างเหมาบริการรักษาความปลอดภัย สัญญาจ้างเลขที่ ห้าสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบ ลงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งวดที่หนึ่ง และเรื่องอื่นๆ จากนั้นเป็นการประชุมรับมอบนโยบายจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ให้ปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์โดยรอบ บริเวณจุดตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า บริเวณด่านความมั่นคงบ้านห้วยหินฝนหมู่ที่สอง ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ด้านความสะอาด ไฟฟ้าส่องสว่าง ปลูกต้นไม้ช่วยลดและระบายความร้อน จัดโต๊ะเก้าอี้ให้เพียงพอต่อความต้องการ ของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตรวจคัดกรอง โรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และประชาชนที่เข้ารับบริการด้วย